จะมีคนคบกัน คบหรือไม่ Your girlfriend เดี๋ยวนะเอาแล้วคนคบหรือไม่วิ่งไปไหนตืดตืดตืดเขาจะคบกับสาวต่างชาติเหรอฮ่าฮ่าสรุปคบไม่คบ ไม่รู้นะคบไหมทำไมคือผมมาเปิดตรงนี้แล้วมันกลายเป็นภาษาไทยว่ะ คือไอ้ตรงเนี่ยแปลภาษาอัตโนมัติ คือมีช่วงหนึ่งผมเปิดแล้วมันแปลมั่วๆผมก็เลยปิดไว้ แต่ว่าพอปิดมันกลายเป็นภาษาอังกฤษเลยอ่ะ งั้นเราต้องเปิดเลย JJ ไม่ใช่ KJ ไม่อยู่ เนี่ย อันนี้คนไทย แต่พอมาดูป้ายนะ เป็นต่างชาติ ตอนนี้เป็นเริ่มผสมผสานละ โรงเรียนพัฒนาสีบริสุทธิ์ เจอโรงเรียนทั้งทีไม่มีคนอยู่ ผมจะเจอเซิร์ฟไทยได้นี่ <laughs> เข้าออกเป็นว่าเล่น เฮ้ยนู่นเปล่าวะ อ๋อโรงเรียนเขาวันนี้อยู่ เฮ้ยรอผมด้วย ครูนี่ไง ผมเห็นชื่อครูแล้วปึ๊บ อ้าวนั่งโอเค แล้วมีผมคนเดียวด้วย มาสมัครเรียนครับครู โอเค100 บาทนะ ฮะ ค่าอะไรครับครู แล้วก็เอาไปสมัครให้คุณครู เดี๋ยว เอาไปสมัครให้คุณครูทำไม ผมจะสมัครเป็นนักเรียน สมัครเรียน เอาครูอยากได้เหรอ จ่ายแล้วครับครู โอเคเข้าห้องเรียนได้ วันนี้เรียนวิชาอะไรครับครู คณิตศาสตร์ ว้าว ครูมีแบบโจทย์คณิตให้ผมไหมตืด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 โอ้โหครูพิมพ์ซะยาวแต่โดนแบน1 บวก 1เท่ากับ2อ๋อครับครู เขียนว่ะครูเอาโจทย์แบบยากๆกว่านี้ได้ไหม16 บวก 16ได้22อ๋ออะไรนะครู ผมว่ามันแปลกๆ เขียนเท่ากับไม่ใช่ได้เหมือนครู อะไรของครูวะเนี่ยประเด็นคือครูบวกผิดไง แล้วครูก็ไม่ให้ผมเขียนคำว่าได้ ให้เป็นเท่ากับ โอเคครับครู เรียนภาษาไทยเอาสมุดภาษาไทยขึ้นมา <laughs> ครูเปลี่ยนวิชาเร็วจังอะ เอ๊บ พาทีนะ ใบโบกใบบัว เฮ้ย อันนี้มันคุ้นๆเหมือนไอ้อันนั้นอะ ที่เราคลิปที่แล้วบอกว่าภูผามีใบโบกใบบัว อ๋อเดี๋ยวนี้เด็กเขาเรียนเป็นเรื่องนี้เหรอ แต่ของผมนี่จำไม่ได้นะ มีแต่อะไรนะ มานี ใช่ป่าวะ มานะมานีหรือเปล่า อยากเรียนวิทยาศาสตร์ครับครู ภูผาพาไปโบกใบบัวไปหาเด็กๆบอก เนี่ยไอ้ภูผาน่ะมันหลักสูตรปอไหนน่ะ ใครกำลังเรียนเรื่องภูผาไปใบโบกใบบัวอยู่นะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าอยู่ปอไหนกัน ก็ได้ครูวิทยาศาสตร์เรียนยังไงเหรอ เอาครูถามผมงี้ เดี๋ยวผมถามครูเอง เราเกิดมาได้ไงครับครู เอาโห <laughs> กลับมาตอบผมก่อน โย ไง นายใช่เจ้าของที่นี่ไหม เขาอาจจะเปิดแปลภาษา เฮ้ย ไม่น่าจะเปิด โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนมาหลายเซิร์ฟแล้วไม่เจอคนไทยเลยนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไมคนไทยเล่นน้อยหรือว่าเซิร์ฟ Roblox มันมีปัญหาไม่ยอมจับคู่คนไทย คือผมเปลี่ยนมาหลายเซิร์ฟมากเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราจะไปรีวิวบ้านดีไหมเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยมาสร้างบ้านสนใจเรื่องบ้านสักเท่าไหร่อะนะไหนๆก็ไม่เจอคนไทยอยู่แล้วเรามารีวิวบ้านจะเป็นบ้านแบบของพรีเมียมนะ เอาเฉพาะพรีเมียมเพราะถ้ารีวิวทุกบ้านนี่น่าจะนานเราเอาแค่พรีเมียมครับหลังแรกปึ๊บ มันไม่อยากให้เรามาคุยกับคนไทยเราก็สร้างบ้านซะเลยบ้าน2ชั้นนะครับ ดูโรงรถก่อนโอเค โรงรถมีขนาดใหญ่น่าจะได้2คันหรือเปล่าขี่เข้าไปจอดนี่น่าจะได้2คันพอดีโอเคไปดูในบ้านครับ โอเคมีตู้อาหาร เดี๋ยวขอดูแบบว่าโอเคมีสระน้ำดูหลังบ้านก่อน มีสระน้ำนะบ้านแบบหรูหรานะมีใครแบบว่าเคยสร้างบ้านเอาแบบจากใน Roblox ไปสร้างในชีวิตจริงไหมเฮ้ยแต่ว่าเขาทำดีนะใน Roblox ใน map Brookhaven เนี่ยบ้านก็ ถือว่าสามารถก็สร้างได้ในชีวิตจริงอันนี้ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องน้ำ นี่ก็ห้องนอนนะครับเราอาจจะรีวิวแบบเร็วๆเลย แล้วตู้เซฟอยู่ไหนฮะมันจะต้องมีทางลับโอเคฮะบ้านนี้เอาไว้ประมาณนี้แหละ บ้านต่อไปนะครับนี่โอ้เป็นบ้านแบบแนวเขาเรียกว่าแนวอะไรแนวชายหาดอะแนวแบบสระว่ายน้ำแนวสวนน้ำแนวแบบเย็นๆชุ่มฉ่ำเอานอนแม่น้ำแข็งครับ ผมว่ายไม่ได้เลย บ้าน2ชั้นนะครับ มีลิฟต์ปึ๊บ มีให้กดนั่ง ห้องน้ำครับ <coughs> ห้องครัวโอ้ห้องครัวนี่ใหญ่อยู่นะน่ะไปข้างนอกครับ นี่ชิวๆชิวๆแล้วตู้เซฟอยู่ไหนวะเนี่ยในบ้านแบบพรีเมียมเราหาตู้เซฟไม่เจอเลยอะ มาต่อกันที่บ้านหลังที่3ครับ ปึ๊บเป็นบ้านแบบทรงกระบอกทรงแบบยาวขึ้นไปเลยเรามาดูนะทำไมมีปลูกต้นไม้ตรงนี้เนี่ย อันนี้มีโอ้มีที่ซักผ้า เปิดได้ปะ โอเคแล้วก็เข้าไปฮะ อ๋ออันนี้มันไฟ ชั้นแรกจะเป็นก็ห้องครัวดูข้างนอกบ้านก่อน หลังบ้านก็อันนี้อะไรอ่ะอ๋อห้องเก็บของทำสวน มีที่แช่นะ โอเคเราไปดูชั้น2ชั้น2จะ เหมือนไม่ค่อยมีอะไรฮะมีแค่แบบมานั่งดูทีวีเปิดได้นะครับ Brookhaven TV โอเคนี้ชั้น3นะก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่เป็นเหมือนห้องนอน ชั้น4ชั้นสุดท้ายนะครับมีตู้เซฟยังไงล่ะ เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวฮะ <laughs> เอาระเบิดไม่ได้ทำไมผมจะเปิดตู้เซฟตัวเองไม่ได้เพราะว่ามันเปิดได้เลยใช่ไหม น่ะ บ้านหลังที่4นะครับ ปึ๊บ เฮ้ยอดัม เดี๋ยวดิผมยังไม่ได้รีวิวเลยไหนแกพาฉันไปหาตู้เซฟสิ อ่ะฉันจะดูอยู่นะโหมองไม่ค่อยเห็นเลยฮะเอาทำไมไม่ขึ้นไป ฉันรอดูตู้เซฟแกจะปล้นน่ะเฮ้ยนี่ไงใช่ไหมโอ้ทำไมมันหาง่ายอย่างวะตู้เซฟบางบ้านนี่มันซ่อนอย่างยาก อันนี้แบบเห็นง่ายๆเลยเอา ระเบิดไปตอนไหนวะ โอเคอ๋อมันขึ้นด้วยนะเวลาเราโดนปล้น โอเคนะบ้านนี้ข้างหน้าก็จะมีอาดัมอยู่นะ เฮ้ยคนจะรีวิวบ้าน หน้าบ้านจะมีสระน้ำเล็กๆน้ำพุข้างในบ้านก็ยังมีสระอีกนะฮะ เฮ้ยมีที่ออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็ห้องนอน ส่วนหลังบ้านก็อันนี้เป็นเป ชั้น2นะครับ มีทีวีอีกแล้ว อุ้ยมีชั้นหนังสือด้วยเอ้ยแล้วตรงนี้นี่ไงมันทำอะไรได้อะเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กทำไมบางอันมันกดไปได้วะบ้านถ้าผมปรับสีเขียวเลยอะ อ๋อนี่ไง โอเคอะตอนนี้เหมือนแบบ มาศึกษาการแต่งบ้านไปดูชั้น3เป็นชั้นสุดท้าย อันนี้ก็ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องน้ำ แล้วก็จะมีห้อง ตู้เซฟนะครับ นี่ที่เราโดนปล้นไป อ้าวทำไมมันกลับมาเซฟแล้วโอเคประมาณนี้นะครับ อ๋อนี่เหรอ ที่เราไปกดเอาเดี๋ยวนะ ถ้าผมเอา prop ออกล่ะอ้าวก็ยังอยู่นี่หว่าของเด็ก ไปบ้านหลังต่อไปดีกว่า บ้านหลังต่อไปนะหลังที่5โอเคบ้านนี้ก็3ชั้นเรามาดูรอบบ้านก่อนนะ ตรงนี้มันเป็นกรอบไว้ทำอะไรเนี่ยอ๋อเราจะเปิดประตูยังไงอะตรงเนี้ยทำไมต้องกดข้างนอกวะ ปึ๊บ ปิดยังไงต้องมากด ต้องมาเอียงหน้าอย่างเงี้ยเหรอ เอ้า แล้วทำไมมันปิดตรงนี้วะ เริ่มงงครับโอ้บ้านคุณต้องพรีเมียมแต่คุณต้องมาเอียงจอกดอย่างเงี้ยปึ๊บ แล้วมันโอ้โหกดพร้อมกันวะ โอเคเรามาดูชั้น2นะ นี่เป็นห้องครัวอู้ใหญ่มาก ที่ทำครัว มีอ่างนะไว้นอนเล่นน้ำมันปรับอะไรได้ปะ อ๋อนี่ไง แค่นี้แต่ตรงนี้ไม่มีห้องนอนไม่มีที่นอน เราไปดูชั้น3ชั้น3ก็มีห้องนอนครับมีตู้เซฟ มีห้องน้ำครับห้องนอน3ห้องครับ โอเคประมาณนี้ หลังที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเมื่อกี้1 2 3 4 5 6ละ หลังนี้นะครับมี2ชั้นใช่ไหม เดี๋ยวนะทำไมตรงนี้ มันมีตรงนี้ด้วย นับเป็นกี่ชั้น2ชั้นแหละ โรงรถนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกโรงรถอ่ะบ้านนี้มีรูปปั้นนะครับ เดี๋ยวดูส่วนข้างนอกก่อน โอเคไม่ค่อยมี พื้นที่ข้างนอกสักเท่าไหร่ผมสนใจตรงรูปปั้นนี่แหละแล้วมันเอาเป็นเราได้ปะ แต่งไงวะน่ะนี่มันทาแต่ข้างนอกอะดิ สีน้ำเงินอ้าว สีน้ำเงินโอเคผมจะเปลี่ยนรูปปั้นนี้ยังไง หรือว่าเปลี่ยนไม่ได้ ดูชั้น2ครับ ตู้เซฟโอ้โหแบบโล่งโจ้งอีกแล้ว ห้องน้ำครับอ๋อมีข้างนอกตรงนี้ ไว้แบบแช่อ่าง โอ้โหนอนแบบโล่งโจ้งเลยอะสำหรับคนที่ไม่ชอบที่แคบล่ะมันนอนโล่งนะตรงเนี้ย ต่อไปครับหลังที่7หลังที่7นะครับมีประมาณโอ้4ชั้นนะครับดูนอกบ้านก่อนนะครับ เฮ้ยมันคล้ายๆเมื่อกี้เลยแบบว่า นอกบ้านไม่ค่อยมีอะไร นี่น่าจะถึงตรงนี้ครับ อันนี้เรามาสร้างติดตรงนี้มันก็เลยดูกว้างเฉยๆชั้นแรกนะ ไม่ค่อยมีอะไร โอ้โหแล้วทางเข้าบ้านคุณแบบ <laughs> ใครออกแบบวะ อ๋อมันเป็นกระจกครับตรงนี้อันนี้มันลิฟต์นี่หว่า เราไปดูชั้น2นะ นี่มันเสาอะไรวะอ๋อนี่ไงเตาผิงครับนี่ครับขึ้นทางนี้ก็ได้นะ โอ้ยใครมันไประเบิดตู้เซฟแล้วน่ะนี่ผมรีวิวบ้านก่อนได้ปะล่ะ โอเคเราไปดูชั้น3ชั้น3ก็ อ๋อ ห้องนอน ห้องน้ำนะ มีอ่างครับอ่างสกุชชี่ อ๋อนี่ไงตู้เซฟอยู่นี่นะดูชั้น4นะชั้นสุดท้ายก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเพดาดฟ้า เอาเว้ยแล้วคุณไม่มี <laughs> นี้เลยเหรอ ไม่มีที่กั้น โอ้โหคุณทำบ้านได้หวาดเสียวมากบ้านหลังที่8นะครับบ้านนี้มี3ชั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราอาจจะดูแบบเร็วๆหน่อยไหม จริงๆบ้านก็ เขาเรียกว่าอะไรบ้านก็เป็นแบบเดิมๆพอดีว่ามันมีอีกหลายหลังไง เดี๋ยวมันจะนานเกินไป เราก็ดูแบบว่ารวมๆนะ บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก หรือว่าเราเอาบ้านแปลกๆเลยไหมล่ะมันก็มีประมาณนี้ฮะ ตู้เซฟ มาเราเอาบ้านทรงแปลกๆเลยไหมล่ะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกๆนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้แปลกๆละ ผมว่าบ้านนี้มันดูเอียงๆนะ โอ้โหเอียงจริงนี่บ้านแบบนี้ดิ โรงรถนะครับก็เหมือนเดิมแหละเฮ้ยไม่เหมือนเดิมว่ะมีตรงนี้ โอเคครับบ้านนี้เอ้ยนี่มันต้องอย่างงี้ได้เวลาสำรวจ ข้างนอกบ้านนะครับก็ เป็นปกติสำหรับบ้านพรีเมียมโอเคลงรถนะเรามาดูก่อนว่าตรงนี้มันเชื่อมไปไหน โอ้โห แล้วมันเอียงใครจะมาอยู่ <laughs> ผมว่านอนแต่กิ้งตกเตียง โหเป็นบ้านที่ ดูไปดูมาแล้วปวดหัวเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันเชื่อมกันดีอยู่นะแต่ละห้อง ตู้เซฟอยู่ที่แต่ละห้องก็เชื่อมกันดีครับ โอ้โหแค่ห้องแรกก็เอียงละแค่หน้าบ้านอะ <laughs> แค่หน้าบ้านมันก็เอียงแล้วครับ โอเคครับบ้านพรีเมียม มันก็ทรงเดิมนะ ทรงเดียวๆกันน่ะ มีแต่อันนี้แหละที่แปลกสุด หรือว่าเอาอยากดูอีกเหรอ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ทรงเดิมๆ โอ้จอดรถข้างใต้ อ๋อบ้านนี้ ที่เราเคยเป็นอันนั้นนี่หว่า ที่เราเคยโดนรับเลี้ยงเป็นกะปิปลาร้าเปล่าวะ บ้านนี้ก็ ไม่รู้ว่าจุดเด่นอยู่ตรงไหน <laughs> จุดเด่นอาจจะอยู่ที่ จอดรถข้างใต้เปล่า แล้วก็มีสระน้ำข้างใต้ ก็คงเอาไว้เท่านี้นะ ผมก็เข้าใจอยู่ว่าคนดูก็อาจจะไม่อยากมาดูผมรีวิวบ้านหรอก แต่มันจำเป็นไง โอเค หวังว่าครั้งต่อไปเราจะสุ่มเจอคนไทยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย